ไปตัดผม
กับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
ใส่เครื่อง
มื้อนี้มีงานแต่งในบ้านพี่น้อง แม่ลูกสี่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปถ่าเจ้าอยู่ ไปกินดองพี่น้องถ่าปลาแหล่พี่น้องเอ้ย เขาก็สิเอาบักหลาไปตัดผมก่อนมานี่ไปน้ำป่านี่เออ ผมยาวใช่เขาตัดสั้นกว่าเก่า หลังจากมาจะกินดองสิพาลูกชายไปตัดผมพี่น้องเอ้ย เอาไปอะ ส่งลูกนี่ ไปแล้ว
นี่นี่โน่นนี่ตา มาเอา
ไปกับปลาเหล่พี่น้องโห เอาไปมาซองบ่
ไปเลยเห็นได้สะ
ไปมาซองก็ไป
อยากไป ห้องกันหวาผู้ว่า
งานบไดไกลดอกพี่น้อง อัน งานดองอ้ายปาโน่เนาะหรือว่าคุณโน่อะไรพี่น้องแม่น้องโมทิตาเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง
เพิ่นมีแต่หาซิบมันบ่ฮอดรอด
บ้านใกล้พี่น้องเอ้ยพากันย่างเอา
มีบ่
เพื่อนใกล้ๆนึงพี่น้องเอ้ย
บ่มันมีใบ
อยากได้แต่ใบซิปมาใส่นะ
ใบสิบหามาใส่มันบ่มีซ้ำนี่
แต่มีอยู่
เพิ่นมีใบหาสิบแต่อย่าต
ปะ มาหาอัน
ืม
เป็นหกสิบ
หาซิปใบหน่อยนะ
ตืมมันเป็นหกสิบ
จักเบิ่งก็มีบ่
บ่มีเลยเนาะ บ่มีครับบ่ฮอด
มาให้เขาทอนเอา
เออไป ก็บอกโลดแหละว่าเท่านั้นเท่านี้แล้วก็เขาก็ให้ก็ทอน
ไปลง
ว่าสมมติว่าเฮาสิให้หกสิบก็เอาไปแสนเขาเขาก็ทอนมา
อืม ใหญ่พานคนเก่าเนาะ
ร้อยหนึ่งเลยไม่ร้อยหนึ่งบ่
สี่สิบมันบ่มีใบลอย
นี่ป้าจะมีบ่ใบนี่ หาสิบนั่นเอาแม่
เออ
หาสิบ
เออหาสิบก็
อืมใบเช่าสองใบนั่น
เออ เออ
เออนั่นดี
น่ะก็ฮอด
แล้วก็หาสิบใบดีเออใบสิบใบหนึ่งนะ
ใกล้สิบ
หอดแล้วโอ้ย
นี่พอดี
อย่ามันเกิน
เกินเอาออกพวกแห้ง
แล้ว
ใช่ กะตะกี้เห็นว่าจับก็ยังอันนั้นมันเลยมันตี
ไปไป
ยังบ่พอยังเกิน
เว้ากับบ่
อ่ะอันเดียวกันนั่นแหละบ่พอก็เกินกะ
ข้าวนี่สิได้ส่งสู่เป็น
เป็นยังเอิ้นไข่บ่
อุ้ยคนไทยบ่นี่หึ
เฮ้ย
คนไทยบ่นี่
เออ
เป็นตาสั่งแท้หัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออโอ้ยผม
คนเบิ่ง
ลูกอีลำ ลูกอีลำ
ใช้นี่บ่จะสาวหันหลังมานี่บ่
นั่งคือนั่งรถนี่บ่
แรงนี่ก็
อย่าบอกไปลูกหล่ะคือมันมีบ่นั่ง
เบิ่งพวงเขาผูกแขน
โอ้ย
เจ้าสาวพี่น้อง เจ้าสาวกับลูกแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย คือน้องมวยเลยเนาะตอนกินดองน่ะก็ น้องว่าครีมก็บ่ทันได้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้รับแขกอะพี่น้อง <laughs> สิคลอดแล้ว
ตาก็สาวจะไปตักมาให้ อีเมลสิหายไปเดี๋ยวนี้หายแล้วอีเมลนี่สิไปของกินมาให้
กูก็เป็นบุกินได้นั่งก็จะเมื่อเห็นพวงอะไร
เจ้าหันได้
ก็สิซอย
เออเออใช่
มาเฮ้ย
ไปเบิดแต่ไผก็ได้เอาไม่รู้ เอาไป
บ่วงนะนี่ได้
มีต้มมี ลาบขาวพี่น้องแล้วก็ สกเหล็กเลยเนาะ ผูกแขนแบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ย
กินอยู่ถามหมู่ก่อน
ลูกของเจ้าสาวพี่น้อง
บ่มาบ่
เขาบ่ได้มือเขาบ่ได้กินเขาเอามาซอยสิแล้วเขาก็มือ
อันถ้าว่าเนี้ยมาอีกมันเหมือนมันจากทางไป
เบิ่งเด้อ กินก่อนเด้อป้า เอ้ยลูกเจ้าสาวบ่นี่หึหึ
เจ้าบ่าวน้อย
ให้อุ้มแต่อยากกินตู้ไร
อันนั้นก็ลูกเจ้าสาวพี่น้องเป็นสาวหมดเลย
แม่ไปปิดได้
เกือบไปร้อยอันนี้ร้อย โซนนี่เป็น โซนแม่ครัวพี่น้องอ้า
ผักเบิดแล้ว
เด้อยังอยู่
ผักเบิดแล้วเอามาบ่มีเช็คเลยบัวนะ
เจ็ดโมงเฮ้ย แต่เฮาบ่ได้เจาะ
บัว
เจนาแดงเป็นแม่ครัวพี่น้อง
จะโมงเลย เอามาเอาหลดมาเอาหลดบ่ต้องเบิ่งมัน เออไปกันขึ้นเขาสิได้เราขึ้นเฮือนก็ได้ปานนี้
เขาว่าแปดโมงเหรอ
พอดี
แปดมันก็สี่สิบเป็นสี่แล้วนะสามสิบสี่แล้วนะ
พอดีแล้วเสือ เสือสิย่างเหาะหรือเหาะไก่
เอ้าเอ้า
ปุ้งแล้วเมื่อบ่ได้ปุ้งทำมา
อิหยัง โอ้ยเอาจอกให้ป้าอีก
แล้วก็สิไปขึ้นเฮือนคือกัน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นี่จะเป็นโซนแม่ครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเลย
ไปหั่นแหละเฮ้ย จึงบ่ได้ไป
มานั่งเถาะอะไร
จะบ่ได้ฮอดขึ้นเฮือนจ้ะ
มาจันไม่ใช่ละ จันไม่ทันมาบ่ อืม
แล้วเก่งอย่างนั่งแข่งเงินเลยเฮ้ย
หมอไปคุยนำกัน
บ่แม่เก้เจ้าใส่ยังแน่เลยนี่
เอ้าคนนี้ก็สิไปเสิร์ฟบัดนี้ ไปเสิร์ฟป้าเด้อ
เอาพัน
เฮ้ยเงินน่ะมาอยู่
เงินมาใส่นี่นะ เงินชาวพันพ่อ
กินข้าวก่อนบัดนี้
เฮ็ดเวียกใหญ่
แล้วเราสิเมื่อพาลูกชายไปตัดผมต่อพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วบาดนี้ โอ้ยได้แต่ผมหนามากอันนี้ยังบ่หนามากอยู่บ่
ไป บ่ทันได้ด่ามาปานใดบ่ฮือ
คือการแล้วพลังจากผู้เฒ่า
อื้อดอกอันนี้นะงามอลิปะ ดอกนี้นะ
งาน
เป็นผุ่ม อิ่มคักพี่น้อง
น้องม้วยอิ่มผักบ่
อืม พาเราอิ่มคือกันบ่
หมวยก็เมื่อเอาเงินแล้วหมอนี่ไปซื้อบ่มีเงินไปสิให้
มาหอดเทือนแล้วพี่น้อง ปะโตหูมาหอดแล้วก็อาบน้ำพี่น้องเอ้ย หลังจากไปกินดองแล้วมากับพาน้องว่าครีมไปตัดผม ตอนตัดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น อยากดื้อแน่พี่น้องเอ้ยผู้ นอนกินนมเสื้อมาหอดแล้วก็ แล้วเอ้ย อีร้อย ทรงผมหล่อบ่ลูกทรงผมใหม่ว่าครีมหน่อย <laughs> ทรงผมหล่อแท้เฮ้ย นอนปะโตนี่ นอนปะโตบ่ มันห่อนบ่ลูกบ่ โดย ห่อนแห้งกินนมแสบเยอะ แสบบ่กินนมนะ เผากินเผาใหญ่เนาะ เผาเป็นบ่าวเนาะ อืมนุ่มบ่ลูกบ่ เราสินอนแล้ว นอนแล้ว นอนซะลูกนอนซะ อืม อืมอืมอืมบ่ให้กินได้ซะ บ่ให้กินได้ซะกินซะ ป้าท้าทรงผมนี่ทรงผมนี่เห็นแล้ววันนี้เห็นคักเลยทรงผมนี่ อ่ะยืนดูนั่งดูนั่งดูสิเบิ่งทรงผมนี่ เจ้าตัวน้อยฮะ มันบ่แม่นแนวหวีผมได้น่ะลูก ปนบ่ ผม ผมบ่แม่นปน ผมว่าครีมน้อยอ่ะสบายดีอันสบายดีปะลุงก่อน บ๊ายบายก่อนสาบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย ความดื้อนะฮะใส่บ่ได้แหงใหญ่แหงดื้อพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเอาว่าครีมหน่อยนอนก่อน เอาเพิ่นอาบน้ำ มาแต่ตัดผม แล้ว อาบน้ำ นอนต่อ ตื่นมา ตื่นมาจากเบิ่งบักไรเด้อนะลูกเนาะ ยิ้มงามดู เดี๋ยวมายิ้มงามดู โอ้ย บ่าวหน่อยเอ้ย